สวัสดีครับ Kingthong Motorcycle Classic 2 ก็สวัสดีพี่ๆน้องๆเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับผมครับ คลิปนี้ก็รับซ่อมนะครับผม รับซ่อมยันมาสิงห์พยองนะครับผม รหัสเครื่องนะครับผม มองไม่ค่อยเห็นนะครับผม เจ็ดน่าจะเป็น เจ็ด แอล นะครับผม เจ็ด แอล นะครับผม ก็เครื่องยนต์เจ็ดแรงม้านะครับผม สิงห์พยองนะครับผมครับ ก็มาดูรอบๆกันก่อนนะผมว่า มีอะไรเสียหายยังไงบ้างนะผมก็ประเมินดูก่อนนะผมก่อนซ่อมนะครับผมก็ ถ้าได้ดูนะครับผมตอนนี้ผมก็เปิดกระโปรงออกขึ้นมาแล้วนะถังน้ำมันนะผม ข้างในยังสวยใสนะครับผม มีน้ำมันด้วยนะครับผมก็ดูแล้วไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ครับตรงนี้น่าจะยังไม่รั่วนะครับผม รอบๆถังน่าจะยังไม่รั่ว มาแล้วผมก็ดูหม้อน้ำนะครับผม หม้อน้ำนะครับผม หม้อน้ำนะผมเท่าที่ดูนะครับผมมีสีดำนะครับผมนี่นะครับ คาดว่านะผมน่าจะมีน้ำมันเครื่องขึ้นมาที่หม้อน้ำนะครับผมคิดว่านะผมเพราะว่าปกติ หม้อน้ำจะไม่แห้งแล้วก็จะเป็น เป็นสนิมหน่อยๆนะครับนี่มีสีดำนะครับผม คาดว่าน้ำมันเครื่องนะผมน่าจะขึ้นมาที่หม้อน้ำนะครับผม มาดูต่อนะครับผม ก็นะครับผมอันนี้ก็เสียหายไปนะครับผมตัววัดน้ำมันเครื่องนะครับผม ตัววัดน้ำมันเครื่องนะครับผมดูน้ำมันเครื่องนะครับผมน้ำเข้าหรือเปล่า ยังดำสนิทนะครับผม ก็โอเคนะครับผมน้ำไม่เข้าน้ำมันเครื่องนะครับผมก็โอเคนะครับ ก็มาดูต่อนะผมก็ท่อไม่มีนะครับผมท่อไม่มี ก็ปั๊มแม่แรงปั๊มแรงดันนะผมก็ถูกถอดไปนะครับผม ก็ไม่มีนะครับผมหัวฉีดก็ไม่มีนะครับผม นี่น่าจะเป็นสายน้ำมันครับผม อ่าใช่ใช่ใช่ครับผมสายดีดีเซลนะครับผม นี่ก็โอเคนะผมยังเดินอยู่นะครับ ก็หม้อน้ำโดยรอบก็โอเคนะผม ก็ พัดลมนะผมพัดลม นี้หลวมไปหน่อยนะครับผม เดี๋ยวต้องไขใหม่นะครับผมก็หมุนได้อยู่นะครับผมไม่มีแตกหักนะครับผม ครับอันนี้ก็ ตัวดึงนะครับผมตัวดึงก็มีหลุดมานะครับผม ถอดเก็บไว้ก่อนนะครับผม ตัวดึงสายพานนะครับผม นี่ก็ ไม่มีท่อมานะครับผมกรองอากาศก็ไม่มีแล้ว ก็หมุนได้ปกตินะครับผม เท่าที่ฟังนะครับผมเท่าที่ฟังแรงอันแรงดัน แรงอัดนะผมยังดีอยู่นะครับผม ครับ ภายนอกนะผม ชุดกระโปรงนะผมที่ผมถอดออกมานะผมครับ ก็ ลองดูนะผมเดี๋ยวผมจะ ประกอบนะผมประกอบชุด ปั๊มแรงดันนะผมแล้วก็ เทสน้ำมันนะผมแล้วก็ลองให้เครื่องติดดูก่อนนะผมว่า จะมีปัญหาอะไรตามมาบ้างนะผม เท่าที่ดูก็ ประมาณนี้นะผมสาเหตุหลักๆนะผมก็เห็นมี น้ำมันเครื่องนะผมขึ้นมาที่หม้อน้ำนะครับผมอันนี้เดี๋ยวต้องแก้นะครับผม ครับก็ประมาณนี้ก่อนนะผมก็รีวิวนิดนึงนะเพราะว่า ฝนตกนิดหน่อยนะครับผมครับก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ